นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ขอโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสุนันท์โดมทอง และครอบครัว ร่วมทำบุญ ทุกอย่างมา หนึ่งแสนบาทญาติโยมนะแต่ว่าอาตมาก็นำเข้าไว้ในกองทุน เจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตรนะ แล้วก็คุณโยมธีรัตน์ คุณโยมมนทาเอี่ยมสิริวุฒิและครอบครัว ร่วมทำบุญ เจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตรมา ห้าพัน บาท แล้วก็คุณโยมรมพรโรจนธรรม ร่วมทำบุญสร้างมหาเจดีย์อภัยทานมา ห้าร้อยบาทญาติโยมนะก่อนโมทนาญาติโยมทุกๆคนนะ ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ตอนนี้ก็เป็น เวลา นะ เรียกว่าศักราช ใหม่แล้วนะ เปลี่ยนศักราชเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด แล้ว ปีนี้ ตาม สถิติญาติโยมนะ มี ผู้คน ร่วมสวดมนต์ ข้ามปี มากขึ้น ที่จริง การสวดมนต์ข้ามปี ก็ดีญาติโยมนะ แต่ถ้าเราสวดได้ทุกๆวัน ยิ่งจะดียิ่งขึ้น เพราะว่า การสวดมนต์ นะโดยเฉพาะสวดมนต์ให้กับเทวดา ประจำตัวเรา ทุกๆวัน นะจะตามอายุเรา เกินกว่าอายุก็ได้ จากสองปี อย่างวันจันทร์ก็สวดยันทุน วันอังคารก็สวดยัตสานุสรเน วันพุธก็สวดนะพุธกลางวันก็สวดสัพพสี วันเสาร์ก็สวดยะโตหัง วันพฤหัสก็สวด ปุเรนตัมโพ วันพุธกลางคืนก็สวดกินนุ วันศุกร์ก็สวด อัปปสันเน วันอาทิตย์ก็สวดอูเท นะ ให้ครบนะสวดแล้วแต่ ได้ ร้อยนะร้อยแปดจบยิ่งดี โดยเฉพาะอย่างบางวันเนี่ยก็ไม่ยาวมากนะอย่างวันอังคาร วันพุธกลางวัน วันเสาร์ วันพฤหัส วันศุกร์เนี่ยไม่ยาว แต่ยาวก็นะวันอาทิตย์เงี้ย วันจันทร์อย่างนี้แล้วก็พุธกลางคืนอาจจะยาว สวดแล้วญาติโยมก็จะมี พลังยิ่งขึ้นนะเป็นพลัง กับตัวเอง อย่าง สำหรับ ดินแดนพระศรีอริยเมตไตร อาตมาภาพก็พาญาติโยมทำกัน ตั้งใจทำเจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตรกัน เพราะตามที่อาตมาเคยพูดบอกญาติโยมนะว่า ประเทศไทยเราเนี่ย จะเป็นศูนย์กลางโลกศูนย์กลางพระศาสนา จะเป็นดินแดนที่มีความสำคัญ นะซึ่งอาตมาภาพเองก็ เชื่อมั่น นะอยู่ใน เรื่องราวเหล่านี้มา แล้วก็มั่นใจนะฉะนั้น จึง มั่นใจในดินแดน ของพระศรีอริยเมตไตร จึงพาญาติโยมปรารภ ทำบุญเจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเมื่อทำบุญปรารภแล้ว ผู้ใหญ่ ก็มาแจ้งบอก เดินเร็วไป ก็จะสะดุดหกล้ม เดินช้า เดินช้าไป ก็จะไม่ทัน เดินอย่างมีสติ จึงเรียกว่า พอดี พอเหมาะ พอควร ฉะนั้น การเจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ถึงเวลาแล้ว อาตมาก็เปิดมา โดย นำพาญาติโยมทำกัน วันที่เปิด ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันนั้นนี่มึนหัวไปหมดนะ เหนื่อยไปหมดเลยเรียกว่า หนักมากนะวันนั้น ก็เลยเอาปัจจัย ที่โยมทำบุญปรารภนะ ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรนะนะ เป็นศาลเทพารักษ์ หนึ่งแสนบาทเอาไปตั้งไว้ ถวาย พระศรีอริยเมตไตร พอได้เวลาประมาณทุ่มหนึ่ง นะผู้ใหญ่ก็มา สอนเยอะวันนั้น สอนพราหมณ์สอนคนที่มาสวดมนต์กัน ทุกคนนะ ได้รับรู้รับทราบกัน อาตมาก็เลยตัดสินใจนะนั่นแน่นอนตั้งใจไปแล้วก็เลย ถวายเจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตร เมื่อวันเสาร์ นั่นแหละญาติโยมนะเกิดเหตุการณ์พิเศษขึ้นมาทำให้มั่นใจอย่างมากเลยก็คือ คืนนั้น นะหลังจากญาติโยมกลับกันแล้วนี่ก็ไฟฟ้ากระพริบปุ๊บนะจะดับ ดับไปชั่วชั่วครู่หนึ่งแล้วก็สักครู่หนึ่งก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังลั่นสองครั้งสามครั้ง แล้วฝนก็ตก ทั่วทั้งกรุงเทพ นะจะจำได้วันเสาร์นะนะญาติโยมนั่นแหละเป็นวันเปิด เปิดทำบุญเจาะจงดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งในดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะ ผู้ใหญ่มาบอกแล้ว บอกว่ามีมหาเจดีย์ มหากรรมฐาน ใหญ่มากญาติโยมอาตมาก็โอ้โห ทำยังไงเนี่ย นี่ก็ อย่างที่บอกญาติโยมแล้วนะ อย่างที่ผู้ใหญ่บอกไว้ เดินเร็วไปมันก็สะดุดหกล้ม เดินช้าไป มันก็ไม่ทัน เดินอย่างมีสติ จึงจะพอดีนะฉะนั้นก็ได้เวลาเดินก็ต้องเดิน นะ ฉะนั้นถึงเวลา ที่จะร่วมสร้างร่วมทำกันก็คงจะมีคนมาร่วมสร้างร่วมทำกันเอง เราก็เปิดช่องเอาไว้ เปิดช่อง สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตรที่มีมหาเจดีย์ มหากรรมฐาน จะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ค่อยๆไปญาติโยมนะ เพราะว่า เดินเร็วเดี๋ยวหกล้มนะ เดินช้าไปก็ไม่ทันอีก เอาพอดีพอดีมีสตินะ อ่ะญาติโยมฟังสวดมนต์ก่อนเนาะ สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเขวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยัคคันธปนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตา ธัมมัสสวนกา โล ยัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สยามเทวาธิราชาเทวาติเทวามหิติกา ไทยรัตทั้งอนุรักขันตัวโรคเยนะสุเขนะจา เอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหตุสัพพทาสยามเทวานุภาเวนะสยามเทวเตชะสาทุกขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวา หาเนการตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจายุจชีวสิทธิปวันตุเม อัตถิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนาหารุอัตถิอธิมิชังวักกังหะทยังยักกนังกิโลมากังเปียกังปภาสัง อันตังอันตะกุนังอุตริยังการิสังปิตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทอสุภาสาเคโลสิงคานิกาลาสิกามุตตังมัตถเกมัทลุงคันติ เอกนามากิงสัพเพสัตตาหารัตติติกาทเวนามากิงนามันจารูปัญจตินินามากิงตินโสเวทนาจัตตารินามากิงจัตตาริอริยสัจจานิปัญจนามากิง ปัญจุปาทานาคันธาชนามากิง ชายชติกานิยตนานิสัตตนามกิงสัตตโพชฌังคาตนามกิงอริโยอัตตังกิโกมะโกนวนามกิงนวสัตตาวาสาทัสนามกิง ทัสสังเกสมนากตวารหาติวุจติติ มัตตาสุขปริจาคาปัสเสเจวิปุลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังทีโรสัมปัสสังวิปุลังสุขัง ติโรกุเดสุติตันติสันทิสิงคาตะเกสุจตวาราภาหาสุติตันติอาคันตวานัสกังครัง ปหุเตอนาปานัมหิ ขันธโพเจปฏิเตนะเตสังโกจิสรติสัตตานังกัมมปัจจยา เอวังตทันติยาตีนังเยหุนตินุกัมปกาสุจิงปณิตังกาเลนะกัปปิยังปานโภชนัง อีทังโวยาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตโยเยตัถะ เยจตัถะสมาคันตวายาติเปตาสมาคตาปหุเตอนาปานุหิสกัจจังอนุโมทเรจิรังชีวันตุโนยาติเยสังเหตุลปามาเสอัมหากัญจกตาปูชาตายกาจานิพลา นหิตัถากสิอติโครับโครักเขตานวิชติวนิชาตาติสีนทีรันเยนกยากยัง อิโตทินเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิง อุณเตอุตกังวุธังยถานินังปวัตติเอมไวโตทินนังเปตนังอุปกัปปติ ยะถาวริมหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตัมรุสรังหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทักขินาทินาสังคมิสุปฏิติตาทีกรตังหิตายัสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนามนุปตินังตุมเหปุญญังปสุตังอนัปปกันตินะญาติโยม นะก็พา ญาติโยมบุกเบิกนะสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างมหาเจดีย์ นะโดยเฉพาะ มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณมหาเจดีย์สุวรรณชาดกแล้วก็มหาเจดีย์ อภัยทาน แล้วก็จะมีมหาเจดีย์เชื่อมโยงไปถึงกันก็คือ มหาเจดีย์ มหากรรมฐาน เป็นแบบไหนอย่างไร นะตามที่ได้ยินเขาบอกมาแล้วก็โอ้โห เหนื่อยนะญาติโยมใหญ่มาก แต่ก็เพื่อประเทศเรา นะ เพื่อดินแดนแห่งนี้จะได้เป็น ศูนย์กลางโลกศูนย์กลางศาสนา เป็นดินแดนที่สงบสุข สมบูรณ์ นะ เราก็ต้องยอมนะที่จะ แบกรับภาระหน้าที่นะที่จะสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อค้ำ ประเทศชาติและพุทธศาสนาญาติโยมนะยังไงก็ เอาเถอะ นะเพราะว่า มันถึงเวลา นะถ้าเรา ไม่สร้างไม่ทำกัน สุดท้าย เราก็จะไม่มี ที่พึ่ง ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยกัน บ้านก็จะนะบ้านจะแตกสะแหรกจะขาดกันแล้วนะ ลำบากกันทั่ว นะฉะนั้น เพื่อให้ เป็นการ ตอบแทน บุญคุณแผ่นดิน ตอบแทนบุญคุณพระพุทธศาสนา นะก็จะทำญาติโยมนะก็จะสร้างอดทนสักหน่อยหนึ่ง แบกรับภาระอันหนักเนี่ยนะก็ต้องทำ ก็เริ่มต้นแล้วญาติโยมนะ แล้วแต่ญาติโยมจะทำบุญกันมานะเข้า กอง กองทุนที่จะ เจาะจงดินแดน ของพระศรีอริยเมตไตร นะไม่ได้เจาะจงจำนวนหรอกญาติโยมว่าจะเท่าไหร่ อย่างไร ก็แล้วแต่ญาติโยมจะเห็น นะเห็นผลเห็นประโยชน์ มาเองก็เมื่อได้ทุนร้อนพอก็จะได้ทำกันเริ่ม ทำกัน ก็ยังไม่ได้ อะไรมากหรอกญาติโยมแต่ตั้งใจแล้วนะเมื่อตั้งใจคิดว่าการตั้งใจนี่มันเป็นกุญแจอย่างหนึ่ง ที่จะเปิด นะเมื่อเราตั้งใจก้าวไปก้าวที่หนึ่ง ก็ต้องมีก้าวที่สองตามมา เมื่อเปิดแล้ว ทุกอย่างก็จะกระจ่างแล้วก็จะเข้ามาอีก อาญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง พระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนญาติโยมกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมทั้งดอกบัวตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทานนี่เป็นกองทุนใหญ่นะต้องค่อยๆ นะทำไปสั่งสมกันไปกว่าจะสำเร็จ นี่เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมสำหรับ บายศรีขมา แล้วก็มหาเจดีย์อภัยทานนี่นะใหญ่มาก แล้วก็ ร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองแล้วก็ มหาเจดีย์อภัยมหาธรรมเจดีย์ภูสวรรค์ให้เป็นสีทองญาติโยมนะซึ่ง ทั้งหมดนี้ จะสว่างแล้วจะส่องทุกๆอย่าง นำทุกๆอย่างให้เกิดขึ้น นะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะแล้วก็ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปสี่ปาง ตั้งไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาทนะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือทำบุญ เจาะจงดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรนะแล้วแต่ญาติโยมจะทำบุญกันตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ ห หกสาม หกสามเจ็ดสี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณสามป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิ ทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร